สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมกิริตบอยรถบ้านครับแหมเรานี่ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะโหวันนี้นานๆทีมาเจอผมนะ วันนี้ผมมีรถเก๋งขนาดเล็กนะอีโคคาร์นะ ใครนะที่กำลังแบบหารถคันแรกของตัวเองอยู่นะหรือว่าอยากจะแบบว่าซื้อให้ลูกๆใช้นะแบบลูกๆแบบว่าเพิ่งเรียนจบกำลังหางานทำอยากจะซื้อรถให้ลูก เจ้าคันนี้นี่อาจจะตอบโจทย์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าคันนี้กันครับ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX โมเดลปี 2019 ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเจ้าคันนี้เนี่ย เป็นรถรุ่นเดียวโฉมเดียวนะที่มีอยู่ในบอยรถบ้านณตอนนี้นะครับโอ้โห บอกเลยว่าหล่อๆเท่ๆแบบเนี้ยอยู่ไม่นานไปไวแน่นอนนะครับ และเจ้าคันนี้นี่เป็นรถปีใหม่ที่แบบว่าเลขไมล์น้อยๆเลย เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าเลขไมล์เขาเท่าไหร่นะสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 5,000 กว่าบาทครับสำหรับเจ้าคันนี้นะจะเป็นรถตัวถังสีดำนะก็เป็นสี p l e n i s Black นะเป็นสีในสังกัดของ Mitsubishi นะครับผมทางด้านหน้าของตัวรถเขาก็จะเป็นแบบ Dynamic Shield นะฮะเป็นโฉมแบบทำ feel เหมือนกับว่าเป็น robot เป็นไอรอนแมนนะดูเท่ๆแข็งแรงแข็งแรงนะ ทางด้านไฟหน้าของเขานะจะเป็นไฟหน้า multi-reflector หลอดฮาโลเจนนะครับผมทางด้านกระจังด้านหน้านะก็จะเป็นสีดำนะจะมีในส่วนของริ้วโครเมียมนะสวยๆแซมๆไว้นะครับผมเจ้าคันนี้จะเป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบนะขนาด 14 นิ้วนะก็ทางด้านยางของเขานะยางปีใหม่นะปี 2019 ปีเดียวกับตัวรถสัปดาห์ที่ 41 นะเป็นยาง Bridgestone ด้วยยางใหม่ๆเลยนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวซ้ายขวาซึ่งเป็น LED ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังรถกันครับ ในส่วนของด้านหลังเจ้าคันนี้นะ ด้านไฟท้ายของเขานะเขาจะเป็นแบบ LED นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้ก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะก็จะเป็นไฟเบรกที่ 3 แบบ LED ด้วยเช่นกันนะครับ ทางด้านของโลโก้มิราจโลโก้ Mitsubishi นะเป็นโครเมียมอยู่ครบทุกตัวอักษรไม่มีหลุดเลยด้วยนะภายในห้องโดยสารของเจ้าคันนี้นะก็ถือว่าเก็บข้าวของสัมภาระได้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ก็จะมีในส่วนของเครื่องมือแม่แรงปะยางมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของห้องโดยสารด้านในกันเลยครับตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องโดยสารของเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้แหละในส่วนของห้องโดยสารนี้ กริบๆนะไม่มีในส่วนของริ้วรอยนะในส่วนของคอนโซลด้านหน้านี่ก็แบบว่าเป็นคุมโทนด้วยสีดำ piano black นะฮะไม่มีริ้วรอยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยที่ผมอยู่นี่ก็เป็นพวงมาลัยคือถือว่าสภาพดีนะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับก็ ทางด้านซ้ายมือนี่ก็สามารถเพิ่มลดเสียงนะเปลี่ยนเพลง สั่งการด้วยเสียง วางสายรับสายได้ด้วยนะครับสำหรับระบบป้องกันความปลอดภัยถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะครับผมและที่ผมบอกไว้เมื่อต้นคลิปนะครับว่าเลขไมล์ของเจ้าคันนี้น้อยนิดครับเลขไมล์ของเจ้าคันนี้อยู่ที่ 12,559 ครับโอ้โห 12,000 นี่ผมบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากเลยนะฮะ รถคันนี้เป็นปี 2019 นะฮะโอ้โห ในส่วนของด้านกลางครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนก็จะรองรับในส่วนของ CD FM AM USB และ AUX ด้วยนะครับผม ในส่วนของแอร์เจ้าคันนี้นะก็จะเป็นแอร์ปรับ manual นะในส่วนของด้านล่างถัดจากตรงกลางนะก็จะเป็นในส่วนของปลั๊ก outlet นะครับผมสามารถชาร์จแบตได้ แล้วก็จะมีในส่วนของปุ่ม stop and go นะตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเสียบ USB จากตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม ในส่วนของเกียร์เจ้าคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะสภาพเกียร์ก็กริบๆเลยนะใหม่ๆนะครับผมอ่ะ นี่ก็จะเป็นเบรกมือนะครับผม ดูในส่วนของเก๊ะก็จะมีในส่วนของ นี่ครับ คู่มือการใช้งานนะครับผมยังอยู่ครบนะคือแบบว่าผู้ใช้คนเก่าเนี่ยคือว่าดูแลมาค่อนข้างดีนะครับผมนะรักษามาดีมากครับ เรามาดูกันต่อในส่วนของเบาะเจ้าคันนี้กันนะเบาะของเจ้าคันนี้นะก็เป็นเบาะผ้านะสีดำนะก็สภาพดีกริบๆนะจะตัดในส่วนของลวดลายกราฟิกนะแบบนี้เลยนะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันต่อในส่วนของด้านหน้ารถกันเลยครับผม
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าคันนี้ครับ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX โมเดลปี 2019 หน้าหล่อๆแบบนี้โอ้โหบอกเลยนะครับว่าเจ้าคันนี้อยู่ไม่นานนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นี่ราคาออกป้ายแดงนี่บอกเลยว่าราคาประมาณ 500,000 กว่าบาทนะซื้อจากทางเรานะฮะเลขไมล์แค่นี้น้อยๆแบบนี้สภาพกริบๆแบบนี้รถไปถึงแสนกว่าบาทเลยด้วยโอ้โหสุดคุ้มจริงๆนะเหมือนออกป้ายแดงที่ราคาถูกกว่านะครับสำหรับเจ้าคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 5,000 กว่าบาทนะครับผมถ้าเกิดใครนะที่สนใจก็สามารถ walk in เข้ามาได้ที่บอยรถบ้านนะครับผมทางบอยรถบ้านเรามีอยู่ 4 สาขานะครับ4 สาขาก็จะมีที่สาขาเพชรบุรี สาขาชะอำสาขาหัวหินห้วยทรายใต้ สาขาราชบุรีนะครับเปิดทำการทุกวันเปิดทุกวันนะตั้งแต่เวลา 8.30 นาฬิกาจนถึง 17.30 นาฬิกานะครับโหเปิดทุกวันเลยนะฮะ ใครสนใจสามารถ walk in เข้ามาได้ครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็สามารถทักมาได้ครับเดี๋ยวผมจะแปะส่วนของช่องทางออนไลน์ไว้ด้านหน้านี้นะครับผมก็สามารถทักหรือโทรมาได้เลยจะมีแอดมินคอยรับสายและคอยตอบอยู่ตลอดเลยด้วยนะครับผม ไงผมก็ต้องขอฝากเจ้าคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับแน่นอนรถทางเราครับไม่มีส่วนของเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมครับผมสำหรับวันนี้ผมกิริตต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมนะครับคิดจะซื้อรถให้มาที่บอยรถบ้านบอยรถบ้านเรามีครบจบทุกรุ่นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ